ในข้อที่สามนะ ปริซึมฐาน สามสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับก็ตามในภาพนะครับ ด้านประกอบมุมฉากยาวแปด นะครับ ด้านประกอบมุมฉากยาวแปด ความสูงเท่ากับสิบ จะเป็นเส้นสูงได้มันก็ต้องตั้งฉากอยู่กับระนาบ ของตัวแผ่นฐานนะครับโอเค ให้หาปริมาตรแล้วก็พื้นที่ผิวนะเราหาตัวพื้นที่ฐานก่อนนะครับเพื่อจะคำนวณปริมาตรต่อไป ตัวพื้นที่ฐานเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง นะฐานกับสูงตั้งฉากกัน ก็คือเส้นแปดเส้นแปดนี้นะครับ ก็ คำนวณออกมาก็เลยได้สามสิบสองนะครับ พอเราจะคิดปริมาตรก็เอาตัวพื้นที่ฐานคูณสูงครับ พื้นที่ฐานส่วนสีเหลืองนี้นะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ย คูณเส้นสูงคือสิบ ก็เลยได้สามร้อยยี่สิบ ปริมาตร แล้วก็พื้นที่ผิวครับ จากในภาพเนี่ย ตรงนี้ มีพื้นที่ผิวด้านบนด้านล่างนะครับ ซึ่งพื้นที่ พื้นที่ผิวด้านล่างก็คือตัวฐานนะครับ พื้นที่ผิวด้านบนก็เท่ากับตัวพื้นที่ผิวด้านล่างด้วยนะครับก็เลยคิดเป็น บนกับล่างรวมกันก็คือเอาพื้นที่ฐานมาคูณสองนะครับ ข้างล่างสามสองข้างบนอีกสามสอง ก็เลยเป็นสามสองคูณด้วยสองนะครับ บนกับล่างรวมกัน แล้วก็พื้นที่ผิวข้างสามด้านรวมกันเราก็คิดโดยใช้ความยาวรอบฐาน นะครับเอาคูณสูงนะครับพื้นที่ผิวข้างสามด้านรวมกัน คิดจากความยาวรอบฐานคูณสูง เอาละ ลองมาดูนะ ความยาวรอบฐานมันก็คือ ดี เอฟ บวก เอฟ อี บวก อี ดี สามเส้นเนี้ย เรารู้แล้วสองเส้นแปดกับแปดแต่เส้นนี้เราไม่รู้ เส้น อี ดี เราไม่รู้เราก็ใช้พีทาโกรัสที่เราเคยเรียนมาใช่ไหมครับ เส้นนี้แปดเส้นนี้แปด จากที่เราเคยเรียน ในพีทาโกรัสถ้าด้านประกอบฉากยาวเท่ากันเป็น A เป็น A ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็น A รูทสอง เพราะฉะนั้นถ้าด้านนี้เป็นแปดเป็นแปดด้านนี้ก็ต้องแปดรูทสอง นะครับดังนั้นความยาวรอบฐานก็เลยกลายเป็น แปดบวกแปดบวกแปดรูทสอง เส้นนี้แปดรูทสองนะครับ แปดบวกแปดบวกแปดรูทสอง อันนี้ความยาวรอบฐาน สิบหก บวกกับแปดรูทสอง สิบหกบวกกับแปดรูทสองแล้วไปคูณกับสิบต่อไป สิบหกบวกแปดรูทสองแล้วไปคูณกับสี่นะครับ ก็จะได้พื้นที่ผิวข้างสามด้านรวมกันนะครับ สิบคูณก็ร้อยหกสิบ สิบคูณก็แปดสิบรูทสอง นะขณะที่พื้นที่ผิว พื้นที่ฐานกับพื้นที่พื้นที่ด้านบนกับด้านล่างที่เราคิดไว้ก่อนหน้านี้ก็เป็นหกสิบสี่นะครับก็เอามารวมกัน ตัวเลขตัวนี้ไม่ได้ติดรูทก็จับรวมกันไปนะครับหกสิบสี่รวมกับหนึ่งร้อยหกสิบก็สองร้อยยี่สิบสี่ก็เป็นสองร้อยยี่สิบสี่บวกแปดสิบรูทสอง ก็จะได้พื้นที่ผิวของปริซึม